สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะใน Happy Wheels Virtually Impossible อะไรที่เป็นไปไม่ได้ทำไมแหมไม่ได้เล่นนานคิดถึงจริงๆเลยแต่ความสามารถของเราเฮ้ยหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องผ่านไปให้ได้
อ้ายผ่าเฉยเลยอุ้ย
3D Freeze Fall คือยังไงคือจะล่วงแบบ3มิติใช่ไหม นี่คือการล่วงแบบ3มิติครับโอ้โห3มิติจริงๆอ่ะเรามาล่วงต่อแล้วก็สัก โอ้โอ้แล้วก็ล่วงต่อดาบาดาบาดาเฮ้ยโอ้ยโอ้ยหลัง ต้องค่อยๆค่อยๆไปนะโอเค แล้วก็ผ่านไปได้โอ้โหระดับ master ระดับผมแล้วผ่านได้อยู่แล้ว ต้องค่อยๆกระเดิบครับ แล้วก็ best play in the world โอเค ไม่ได้ละ Stair plummet
Stair แปลว่าอะไรฮะ
Stair แปลว่าบันไดจ้ะลูก แล้วก็บันไดจะพาเรา
อ้าวอ้าวพ่อฮะปั่นดีๆสิฮะพ่อกำลังปั่นอยู่พ่อกำลังปั่นดีๆพ่อ ลงโอ้พ่อฮะ
เอาหนึ่งลูกเอาหนึ่งลูกเอาหนึ่งลูกเอาหนึ่งพ่อกำลังไปอย่างที่ชอบที่ชอบโอ้โหขาวเลย
พ่อพ่อลืมหนู
แต่
พ่อ ทำไมลูกหน้าตาขาววักอย่างเงี้ย
Slow motion
โอ้ยเดี๋ยว
slow mo หาปูนครับ เฮ้ยปัดปัดปัด
โอ้ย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 
โอ้ยผ่านแล้ว Bottle Run 2โอ้โหมีภาค2กับเขาด้วย
อะไรคือภาคสองอะ
นั่นแหละภาค2
พ่อ
เดี๋ยว
พ่อ พ่อฮะพ่อจำได้ไหมในวันที่ผมนั้นเป็นเด็ก
แล้วแกไม่ได้เป็นเด็กอยู่เหรอ
พ่อลืมไปฮะ
เอาละครับผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไประดับโปรแบบนี้หน้าต้องทิมครับหน้าต้องทิม
พ่ออ๋ออ๋อพ่ออ๋อ
บังอาจนักบังอาจฆ่าคนฆ่าสัตว์สิ่งมีชีวิตและมีลมปราณไม่แม้
กระทั่ง พ่อ
อุ้ยผมไม่ผ่านด่านแบบนี้จริงๆเลยครับ Sword Fight Volcano โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวไอเสือยังไม่เริ่มเลยเดี๋ยว
แกบังอาจมาโดนโดนโดนนี่นะ เอาชนะเฉยเลย <laughs> Destroy the city ทำลายเมืองเหรอครับได้เลยครับทำลายเมือง ทำไมเราดูโหดร้ายจังเลยโอ้โหโอ้โห ยา ยายาโอ้โหโอ้โหมีทหารโอ้ยมีนินจาด้วยเอ้ยเฮ้ยสมาวิศาสตร์เอ้ยเอ้ยระวังระวังเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โห โอ้รอดรอดรอดถอยไปถอยไปเจ้าไม้ขีดไฟถอยถอยไปโอ้ยโอ้โหมี sniper ด้วย นี่อ๋อ ยโอ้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 ยังไปได้อ้อโอ้มันมีรถถังด้วยมีรถถังด้วยเหรอโอ้โหโอ้เดี๋ยวอะไรอีกเนี่ยอะไรอีกเนี่ยอะไรอีก แค่นี้แหม่ทำวุฒหน้าใหญ่น่ากลัวคิวเดมอย่า เย่ แมทริกแกรนปาเดี๋ยวเฮ้ยรอดเว้ยอย่างน้อยดาบก็ปักท้องเว้ย Save yourself เฮ้ยไอเรื่องแบบนี้นี่จริงๆเลยการช่วยเหลือเนี่ยนะมันต้อง เราต้องลงไปอยู่ใต้โต๊ะครับไอ้เจ้ามาเฮ้ยโต๊ะมาแล้วโต๊ะแล้ว
อ๋ออ๋ออย่า
โอ้รอดรอดอ๋อรอดครับอ๋อ เฮ้ย Bottle Run Insane ยังมีอีกเหรอ
พ่อฮะทำไมฮะ
อะไรทำไมยังไง
ทำไมเขาถึงสร้างมาอีกฮะ
พ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูก เหมือนเขาจะทรมานคนอย่างเรา ให้เราต้องเล่นผ่านให้ได้ถ้าเราไม่ผ่านแล้วก็ เราก็จะแพ้ต่อไป นั่นไงไปแล้วลูกอ้าวลูกทำไมลูกกลายเป็นขวดแล้วล่ะลูกอะ
พ่อฮะ
ลูกนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
2 ขวบฮะ
มา2 ขวบ ฮาสวิงยาฮาบอยเรามาเข้าผ่านรอดช่องครับโอ้โหเราต้องรอดช่องให้ได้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 
เราต้องรอดช่องให้ได้ เยี่ยมไปได้ละ
โอ้เฮนาเฮ เบเบ Pogo Fight Family มากันทั้งครอบครัวมาเลยมาให้ฮัทเชยซะดีๆอะไรอะฮัทเชยจามไงถือขวานจามถือขวานจามข้ามไปได้อย่างรวดเร็วโอ้โหมีสับปะรดด้วยเหรอสับปะรดสับปะรด เอ ว่าไงน้องชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องชาย โอ้โหมีคาราเต้คาราเต้เหรอคาราเต้คาราเต้เหรอคาราเต้แหม นี่ ผ่านไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเย่ run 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 เขาบอก run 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 อะไรเนี่ย อะไรตามมา
พ่อฮะลูกบอลฮะ
รับดูดูลูกอ๋อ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 โอ้มันมีหลายลูกมันมีหลายลูก
อ้าวพ่อมีหนูคนเดียวไม่ใช่เหรอฮะ
เปล่าไปถึงลูกบอลท่านหนูว่าพ่อมีคนเดียวพ่อมีลูกเดียวเฮ้ยมันตามมาแล้วโอ้โอ้
พ่อฮะเร็วๆหน่อยฮะ
เราต้องรีบแล้วเราต้องรีบแล้วไปครับไปครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลัง4 คูณ 100ผมมีความรู้สึกว่าเรามาเร็วเหลือเกินนะตอนนี้ลูกบอล
ตามเราไม่ติดแล้ว ชนะเฉยเลย
โอ้โหเหลือหัวโอ้โหโอ้โหหมวกหลุดอ้อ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 ไหนลองเล่นแมปที่คุณผู้ชมสร้างให้ผมหน่อยสิ ลีพุง can fly
อ๋อ อะไรเนี่ย
ลีพุงจมน้ำโอ้โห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 ทำไมจมโอ้โหจมโอ้โหจมโอ้โหจมจมโอ้โหจมน้ำจริงครับโอ้โหจมน้ำจริงโอ้โหไม่เห็นเลยครับโอ้โหเห็นแต่อ้ายเอาให้รอดรอดโอ้ โอ้ ลีพุงจมน้ำภาค2
พ่อฮะเราทำอะไรฮะ
เราจะจมน้ำแล้วลูก
พ่อหนูไม่อยากตาย
ลูกเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมดาเฮ้ยเอาละลูกเราใกล้จะจมน้ำแล้วมีอะไรสั่งเสียไหม
ผมรักพ่อนะฮะ
โอเคลูก ดุกดีครับโอ้ยลีพุง go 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหรอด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 โอ้โหรอดโอ้โหรอดไปได้ไงเนี่ยโอ้
ยไม่รอดก็ตรงนี้แหละโอ้โหดูเขาทิ่ม
แหมทิ่มถูกจุดเลยนะโอ้โห ลูกชาย
พ่อ
ลูกชาย
พ่อ
ลูกชาย ลีพุงลิเบรินโอ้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 เป็นแบบเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยน่าสนใจโอ้ย
โอ้ยทำไมลูกเป็นอย่างนั้นล่ะลูกพ่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้จักรยานจักรยานโอ้ยขอบคุณมาก
แม่ไปละไปก่อนหน้าตัวหัวไปก่อนละโอเค ลีพุงวอโอ้โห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 อลังการมากแต่ละอันอลังการจริงๆนี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ไปไม่ได้เอ้ยนี่อะไรเนี่ยนี่ด่านอะไรโอ้ยไปแล้วอ๋อ ลีพุง so hard โอ้โหเจ๋งจริงๆใครสร้างเนี่ย BMX Alert อ๋ออ๋ออ๋อ ต้องค่อยๆครับค่อยๆโอเคโอเคอ๋อ
รอดเฉยเลย
ไม่รอดละปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยอุตส่าห์ถอยแล้ว
ลูกเหลือแต่หัว
โอ้ยพ่ออยู่เฉยๆยังทำไรพ่ออีก
ไปลูกไปเลยไปเลยลูกไปเลยพ่อเลือกลูกไปเลยลูกไปเลยเลยลูกไปไป
สนุกไหมฮะ
ไปเลยลูกไปเลยดิไปเลยโอ้ยช่างเก่งมากเลยไปเลยลูกไปเลยโอ้ยโอเคครับตรงนี้รอดแล้วแล้วเราก็จะมุ่งหน้ากันต่อไป ต้องระวังตรงนี้ต้องระวังตรงนี้อ้าวเฮ้ยลูกเดี๋ยว แป๊บนึงลูกแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อไปก่อนโอ้ยพ่อตายก่อน โอเคครับแล้วเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับคุณผู้ชมครับและเราก็ลอ
ย พ่อให้หนูเลิกพ่อให้หนูเลิกพ่อให้หนูเลิกเย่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 
สุดยอดจริงๆ เอาไว้ว่า <laughs> คิดถึงจริงๆ ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะร่วมสนุกลุงพีก็อย่าลืมทำแบบนี้ให้ลุงพีเล่นนะครับก็จะเล่นให้ได้รับชมกันเนี่ยแหละครับเอาเป็นว่าพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับ Happy Wheels นะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบอยากให้ลุงพีเล่นต่ออีกอย่าลืมกด like และกด subscribe กันด้วยนะครับ ตามด้านล่างนี่เลย แล้วอย่าลืมนะฮะเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์จากเกมด้วยครับบ๊ายบายครับ เฮ้ยอยากดูตอนต่อไปก็ต้องกดไลค์